สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผม หนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผมทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผมทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับเป็นแอปใหม่เลยนะครับที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับผมใครสนใจที่จะทำเงินฟรี Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Google Play นะครับให้เราเข้ามานะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปไว้ให้นะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า iSay นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะแล้วก็ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วก็นานมากๆนะครับไม่ได้อัปเดตแล้วก็ไม่ได้รีวิวนะครับในช่วงแรกนะครับแอปนี้เนี่ยจะเป็นการทำเงินในการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับตอนนี้ก็ยังทำได้เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเขาเพิ่มของรางวัลก็คือ TrueMoney Wallet เข้ามาเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นเราต้องดาวน์โหลดแอปนี้ลงในเครื่องก่อนนะครับผมถ้าเรายังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะหรือว่าจะพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับแต่ถ้าเราใช้งานผ่าน Google นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์สามารถพิมพ์ชื่อได้เลยนะครับใน Google นะอ่าโอเคนะครับเมื่อเราทำการเปิดแอปขึ้นมานะครับก็จะเป็นการลงทะเบียนกับ iSay นะครับตรงนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งนะครับลงทะเบียนนะครับให้เราปัดไปทางด้านซ้ายมือนะครับข้อที่สองนะครับกรอกข้อมูลจริงนะครับผลข้อมูลส่วนตัวนะอย่ากรอกมั่วเด็ดขาดนะครับข้อที่สามนะครับมีส่วนร่วมในงานวิจัยนะครับข้อที่สี่ค้นพบอิทธิพลของคุณนะครับและก็ข้อที่ห้านะครับรางวัลนะครับให้เรากดเริ่มเลยด้านล่างนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรากดคำว่าสมัครด้านล่างเนาะถ้าเรายังไม่มีบัญชีหรือว่าสมาชิกนะครับให้เรากดสมัครเข้ามาจากนั้นนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับให้เราเลือกเป็นภาษาไทยแล้วก็กดเลือกนะครับพอเรามาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วม iSay นะครับกรอกชื่อจริงนามสกุลจริงตามตามบัตรประชาชนของเราได้เลยเป็นภาษาไทยก็ได้หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะจากนั้นนะครับผมให้เรากรอกอีเมลนะครับที่เราสามารถเข้ายืนยันในส่วนของอีเมลนั้นได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านอย่างน้อยสิบตัวขึ้นไปนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กและก็ตัวเลขนะครับยืนยันรหัสผ่านอีกช่องหนึ่งนะครับผมช่องนี้จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านนะครับช่องนี้จะเป็นเพศนะครับเราก็เลือกเพศชายไปวันเดือนปีเกิดนะครับเราก็เลือกลงไปตรงนี้นะครับเนี่ยเดือนปีเกิดตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับจากนั้นกดติ๊กถูกนะครับผมแล้วก็กดถัดไปนะครับเกือบจะสำเร็จแล้วนะครับผมเขาเพิ่งส่งอีเมลยืนยันนะครับพร้อมลิงก์ยืนยันไปทางอีเมลของคุณให้เรากดตกลงแล้วก็เข้าไปในส่วนของอีเมลนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของอีเมลนะครับจะเจอข้อความนี้กรุณายืนยันอีเมลของคุณนะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดยืนยันตอนนี้นะครับจากนั้นนะครับผมมันก็จะเด้งให้เราเลือกผ่าน Google นะพอเราเลือกผ่าน Google ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นให้เราเลือกอีกรอบนะครับพอเราเลือกอีกรอบแล้วเนี่ยให้เราเลือกเป็นตัวแอปนะ นะครับกดตัวแอปได้เลย จากนั้นนะครับผมกรุณาอัปเดตประวัตินะครับ ในการอัปเดตประวัติตรงนี้นะครับ ช่องนี้เขาบอกว่าให้เราอัปเดตข้อมูลเบอร์ของเครื่องของเราก่อนนะครับ เพื่อที่จะรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะครับ เราก็กรอกเบอร์ของเราลงไปในช่องนี้เลย แล้วก็กดส่งตรงนี้นะครับ พอเรากดส่งแล้วเนี่ยมันก็จะมีการใส่รหัสขึ้นมาแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะได้รับข้อความจาก เอส เอ็ม เอส นะครับจากแอปเข้ามาส่งมานะครับ เป็นรหัส หก หลักเนาะให้เราจำรหัส หก หลักตรงนี้แล้วก็นำไปกรอกในช่องด้านล่างนะครับพอเรากรอกรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรากดถัดไปด้านล่างได้เลย จากนั้นนะครับผมก็จะเป็นการอัปเดตที่อยู่อาศัยนะครับว่าเราเนี่ยอยู่จังหวัดไหนนะครับเราก็ใส่จังหวัดของเราลงไปอำเภออะไรนะครับ และก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะสอบถามเรานะครับว่าสมาชิกทุกท่านนะครับเข้าร่วมการทำแบบสอบถามด้วยเหตุผลที่หลากหลาย แล้วคืออะไรนะครับที่อ่าคือเหตุผลอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกอ่าเราเหตุผลอะไรที่เรามาสมัครในส่วนของแอปนี้เราก็พิมพ์ลงไปนะแล้วก็กดถัดไปได้เลยโอเคนะครับตรงนี้มันก็ขึ้นแจ้งเรานะครับเท่านั้นเองนะครับคุณอัปเดตข้อมูลส่วนตัวของคุณสำเร็จแล้วนะครับก็กดตกลงได้เลยพอเรากดตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของหน้าแอปแบบนี้เลยนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับก็จะมีสามเมนูด้านล่างนะครับมีหน้าหลักนะครับคะแนนคงเหลือและก็ของรางวัลนะครับส่วนสามขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับกดดูได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของคะแนนคงเหลือรางวัลเชิญเพื่อนคำถามที่พบบ่อยและก็ติดต่อเรานะครับและก็ข้อกำหนดและก็เงื่อนไขนโยบายออกจากระบบนะครับผมสำหรับตรงนี้นะสำหรับแอปนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำเงินนะครับจากการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับเราสามารถเข้ามาทำแบบสำรวจเก็บคะแนนสะสมนะครับเพื่อที่จะนำไปแลกเปลี่ยนในส่วนของรางวัลได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยยังไม่มีแบบสำรวจเข้ามานะครับเพราะว่าเราเพิ่งสมัครใหม่เราจะต้องรอแบบสำรวจเข้ามาก่อนนะครับหลังจากที่เราสมัครไปแล้วเราก็สามารถเข้ามาเช็คในตัวแอปได้หรือว่าจะเช็คในส่วนของอีเมลของเราได้ที่เราใช้สมัครนะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นคะแนนคงเหลือนะครับผมอันนี้ยังไม่มีคะแนนขึ้นมาเพราะว่าผมเพิ่งสมัครกับเพื่อนๆเลยนะครับสมัครครั้งแรกเหมือนกันนะครับเรามาดูที่ของรางวัลนะครับของรางวัลตรงนี้เนี่ยก็จะมีการบริจาคนะครับเพื่อการกุศลนะครับอันแรกเลยนะครับหกร้อยคะแนนนะครับห้าสิบบาทเนาะแล้วก็เป็นการเติมเงินมือถือนะครับทุกเครือข่ายนะ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move H นะครับนี่เลยนะครับขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะครับสูงสุดที่หนึ่งร้อยบาทเนาะจะเป็นการแลกบัตรเติมเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับนี่ครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยกรุณารอสิบวันทำการสำหรับการรับรางวัลนะครับกรอกเบอร์ให้อ่ากรุณาให้เบอร์โทรศัพท์มือถือระบบเติมเงินเท่านั้นนะระบบเติมเงินนะครับต่อมาก็จะเป็นบัตรของขวัญนะครับบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้แหละคือในส่วนของ True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่สองร้อยนะในการแลกบัตรตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับคะแนนที่เราจะต้องใช้ก็คือ สองพัน นะครับ สองพันสี่ร้อย กับ สาม พันหกร้อย นะกดเข้ามานะครับถ้าหากว่าเราแลกของรางวัลตรงนี้นะครับผมเขามีข้อกำหนดและก็เงื่อนไขอยู่นะครับมีทั้งหมดหกข้อนะรหัสคูปองนะครับของอันนี้นะครับที่เราแลกนะครับผมก็คือตรงนี้สามารถแลกได้จากลิงก์ตรงนี้เลยนะครับข้อที่สองนะครับการบังคับใช้บัตรของขวัญนะขึ้นอยู่กับข้อ จำกัดที่เพิ่มขึ้นนะครับสามารถใช้รหัสคูปองนะครับได้หลายใบในการสั่งซื้อครั้งเดียวนะครับผมนี้เราก็มาในส่วนของตรงนี้ได้นะพอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบ redeem point แล้วก็ redeem ในส่วนของโค้ดนะครับให้เราเลือกเป็นโค้ดนะครับแล้วก็เลือก continue ด้านล่างนะกดเข้ามาพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของรางวัลมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Grab นะครับ Central นะ เอ ไอ เอส Lotus นะครับแล้วก็ True Money Wallet นะครับให้เราเลือกไปที่ True Money Wallet นะครับในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับผมเราสามารถเลือกของรางวัลได้ตามนี้นะครับผมมี หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับผมนี่ครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแลกเท่าไหร่นะครับถ้าเราแลกเป็นหนึ่งร้อยเราก็เลือกหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นจำนวนนะครับที่เราสามารถแลกได้นะครับอ่าตรงนี้เขาก็จะสอนวิธีการแลกนะครับแล้วก็แจ้งเวลาในการแลกนะครับว่าเราต้องแลกในช่วงระยะเวลาเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยผมเพิ่งสมัครครั้งแรกนะถ้าผมมีคะแนนครบเพียงพอแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแลกให้ดูว่ามันต้องแลกอย่างไรนะครับนี่เราจะเป็นการซื้อนะครับผมโดยการซื้ออันนี้ มูลค่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งใบนะครับในการซื้อเนี่ยเราจะต้องมีในส่วนของคูปองของตัวนี้ก่อนนะครับผมที่สองร้อยบาทเนาะที่ทางแอปเนี่ยเขากำหนดไว้คือตรงนี้นะครับสองร้อย สามร้อยนะครับเราจะต้องมีบัตรคูปองตรงนี้ก่อนถึงจะนำไปแลกเป็น True Money Wallet ได้นะครับผมของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับน่าจะไม่ยากจนเกินไปสำหรับการทำเงินฟรีนะครับกดมาที่สามขีดนะครับถ้าเราอยากมีรายได้มากขึ้นนะครับกดเชิญเพื่อนนะครับในการเชิญเพื่อนของคุณนะครับเข้าร่วม iSay และสร้างอิทธิพลต่ออนาคตร่วมกันนะครับนอกจากนี้คุณจะได้รับสามร้อยคะแนนสำหรับทุกๆการแนะนำที่ประสบความสำเร็จโดยการใช้ลิงก์แนะนำตรงนี้เนี่ยสามารถไปโพสต์ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถไปทำการแนะนำเพื่อนได้เลยเนาะขั้นตอนวิธีการสมัครก็ประมาณนี้การทำงานไม่ยากนะครับตอบแบบสำรวจก็สามารถรับคะแนนไปแลกเงินรางวัลได้เลยนะครับถ้าผมมีคะแนนสะสมครบตามจำนวนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนการแลกนะครับว่าต้องแลกแบบไหนอย่างไรนะครับถ้าคุณชอบการหาเงิน True Money Wallet ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ